สวัสดีค่ะอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบางกอกโกนะคะพบกับช่วงมณีนาถเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีค่ะและนี่คือ Pick a card นะคะถ้าคุณอยากรู้ว่าความรักของคุณจะไปต่อได้ไหมหรือจำเป็นจะต้องหยุดอยู่พอแค่นี้แล้วเนี่ยนะคะคุณเลือกไพ่ได้เลยค่ะอาจารย์มีไพ่อยู่ทั้งหมดสี่กองแล้วก็มีหินที่ลิงก์กับไพ่แต่ละชุดเอาไว้ด้วยนะคะตั้งจิตดีๆก่อนค่ะก่อนที่จะเลือกไพ่ชุดของคุณนะคะ และนี่คือคำทำนายของคุณค่ะถ้าคุณเลือกไพ่ชุดนี้เตรียมใจตั้งใจฟังดีๆนะคะ ขอบอกว่า ความรักของคุณยังไปต่อได้ค่ะไพ่บอกว่ามันมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ให้เพิ่มขึ้นมากขึ้นแล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยยิ่งถ้าคุณคบกันไปนานๆมันมีดวงว่าจะได้เกี่ยวก้อยกันเข้าสู่พิธีวิวาห์ได้ด้วยนะดังนั้นความรักของคุณมั่นอกมั่นใจเอาไว้ค่ะ แต่ถ้าตอนนี้มันมีปัญหาอยู่เนี่ยนะคะอาจารย์แนะนำก่อนว่าให้เอาหินไหมดำไปใส่ติดตัวมันอาจจะป้องกันสิ่งที่ไม่ดีต่างๆหรือพลังด้านลบและความคิดด้านลบของเราเนี่ยนะคะที่มันทำให้เรารู้สึกว่ามันย่ำแย่ความรักมันไม่ดีไม่เอาแล้วเนี่ยนะคะให้โอกาสตัวเองให้โอกาสความรักของตัวเองสักนิดนะคะมันมีโอกาสพัฒนาไปต่อได้ค่ะ ส่วนถ้าคุณเลือกไพ่กองนี้ตั้งจิตดีๆนะคะ ความรักของคุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้อาจารย์จะหยิบไพ่ เปิดไพ่สำหรับคุณค่ะ จริงๆอยากจะบอกว่าถ้าคุณเลือกไพ่ชุดนี้ คุณอาจจะต้องยุติความสัมพันธ์ พอเถอะเลิกเถอะนะคะหยุดกับมันยุติกับมันได้แล้วพอแค่นี้แหละแต่ มันไม่ได้เกิดว่าหลังจากการพอแค่นี้แล้วเนี่ยนะคะจะบอกให้ว่าคุณไม่ได้เศร้าอยู่นานเพราะจะมีความรักใหม่ๆเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะให้กำลังใจกันก่อนด้วยการให้ดูไพ่ใบนี้เลยค่ะ The Lover กำลังจะมานะคะแต่ถ้าคุณไม่ยุติความสัมพันธ์อันนี้สิ่งดีๆใหม่ๆอ่ะมันก็ไม่มีเข้ามานะคะ ถ้าคุณคิดว่ามันไม่ดีมันไม่ค่อยไหวแล้วตัดสินใจให้เด็ดขาดตั้งแต่ตอนนี้เลยจะดีกว่านะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ หินสำหรับกองนี้เนี่ยคือพิงค์โรโดไนท์เป็นหินบำบัดบาดแผลทางอารมณ์สวมใส่ติดตัวจะทำให้ความรักของคุณที่ไม่ได้ไปต่อที่มันพอแค่นี้นะคะมันไม่เป็นทุกข์มากนักจิตใจของคุณก็จะสามารถที่จะบำบัดบาดแผลทางอารมณ์หายได้ในเร็ววันค่ะส่วนถ้าคุณเลือกไพ่กองนี้นะคะอาจารย์ก็จะ เปิดไพ่ให้ ความรักจะไปต่อ หรือพอแค่นี้ ไพ่สวยมากๆเลยทีเดียวค่ะ ไพ่บอกว่ามันยังไปต่อได้ความรักของคุณมีโอกาสที่ดีกว่านี้มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันยั่งยืนและยาวนานได้กว่านี้เพียงแต่ช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่ต้องเอ่อเสริมความเข้าใจกันหน่อยนะคะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่บ่อยครั้งเรื่องไม่ใหญ่หรอกค่ะเล็กน้อยแต่บ่อยครั้งบางทีมันก็ไม่ค่อยไหวจะเคลียร์เนาะแต่ถ้าคุณให้โอกาสความรักครั้งนี้ มันมีโอกาสไปต่อได้มันมีโอกาสที่จะ รุ่งเรืองก้าวหน้าไปด้วยกันได้อะค่ะขอให้มีความเชื่อมั่นในตัวเองและก็เชื่อมั่นในคนที่คุณรักเอาไว้ด้วยนะปัญหาในช่วงนี้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ถึงมันจะไปต่อได้มันก็อาจจะยังมีปัญหาอีกอยู่ดีละค่ะแต่อย่างไรก็ตามถ้าให้โอกาสตัวเองมันยังไปต่อได้อยู่นะ ถ้ารู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นอกไม่ค่อยมั่นใจ อาจารย์แนะนำให้สวมใส่หินอะความารีนที่มันลิงก์กับไพ่กองนี้นะคะมันจะช่วยให้คุณมีชีวิตชีวามีความสุขในความรักแล้วก็มองเห็นอนาคตที่ดีในเรื่องของความรักได้ด้วยค่ะมาถึงไพ่กองสุดท้ายถ้าคุณเลือกไพ่ชุดนี้นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะเปิดให้ว่าความรักของคุณ จะไปต่อไหม จริงๆแล้วต้องบอกว่า ไพ่ไม่ได้บอกเลยว่าความรักของคุณ จะไปต่อได้หรือไม่แต่ไพ่บอกว่า บางทีการคบหากันเนี่ยนะคะมันอาจจะยืดเยื้อยาวนานแล้วไปไม่ถึงไหนก็ได้นะคะเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าณตอนนี้ให้พอแค่นี้เถอะเลิกเถอะอะไรเหล่านี้นะคะมันมีไพ่ที่บอกว่าอยู่ที่การตัดสินใจของคุณแต่อย่างไรก็ตามมันพัฒนาต่อไปได้อีกสักพักเดียวอะค่ะแล้วมันก็ไม่ไหวแล้วเพียงแต่มันยังไม่ใช่ตอนนี้เท่านั้นเองดังนั้นถ้ายังไม่มีคนใหม่ ถ้ายังไม่มีที่หมายใหม่ยังไม่มองไม่เห็นว่าจะมีใครมาจีบหรือลองให้โอกาสตัวเองคบคบไปก่อนแต่ให้คิดแบบนี้ค่ะคบได้ก็คบคบไม่ได้ก็แล้วไปนะคะอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ช่างมันอะไรแบบนี้อย่าตั้งความหวังกับคนนี้จงมีความหวังใหม่แต่ยังไม่จำเป็นต้องเลิกเด็ดขาดเพราะเขาอาจจะเป็นที่พึ่งพาเรื่องอื่นๆให้เราก็ได้ในเร็วๆนี้ค่ะ แล้วก็ไพ่ชุดนี้ เอ่อมันลิงก์กับหินที่ชื่อว่าไหมห้าสีนะคะแต่เป็นหินที่เสริมการงานการเงินดังนั้นหินก็แนะนำให้คุณโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินให้มากกว่าเรื่องของความรักค่ะนะคะอันเนี้ยเป็นดวงชะตาของคุณอยู่ที่คุณเลือกแล้วล่ะค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ